ชาดกว่าด้วย ผู้อ่อนน้อมชื่อว่าเป็นผู้อิ่ม อรรถกถา อุทุมพรชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี ที่เมืองชายแดนไกลจากพระนครมีพระเถระรูปหนึ่งจาริกไปเผยแผ่ธรรมะที่นั่น เมื่อไปถึงก็ได้สร้างเสนาสนะเล็กๆขึ้นที่ชายป่าใกล้ลำธารในทำเลที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านพวกชาวบ้านเมื่อเห็นมีพระภิกษุผู้มีจริยาวัตรอันงดงามมาสร้างเสนาสนะอยู่ ต่างก็พร้อมใจกันช่วยสร้างเป็นอารามที่มั่นคงถาวรขึ้นมา ทั้งยังช่วยกันถวายภิกษาแด่พระภิกษุไม่ได้ขาด ทำให้กลายเป็นวัดที่สงบ ร่มรื่น น่าอยู่ วันหนึ่งมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งจาริกมาถึงอารามแห่งนี้ พระเถระผู้อยู่ก่อนก็ถือว่าตนนั้นเป็นเจ้าถิ่น ได้ต้อนรับพระภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะด้วยความเอื้อเฟื้อ ทั้งยังพาไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน บอกกล่าวให้พวกชาวบ้านรู้ว่ามีพระภิกษุมาพักอยู่ที่วัดนี้อีกรูปหนึ่ง ผ่านไปสองสามวัน พระภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะเกิดความพอใจในความสงบ ความสะอาดสวยงามของวัดเล็กๆแห่งนี้ และความมีน้ำใจของพวกชาวบ้าน จึงคิดอยากจะครอบครองวัดนี้ซะเอง เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็ได้เข้าไปคุยกับพระเถระผู้เป็นภิกษุเจ้าถิ่นว่า อาวุโส ท่านก็เป็นพุทธสาวก เหตุใดจึงไม่ไปทำการอุปถากพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวันบ้างเล่า พระเถระตอบว่า เราก็อยากไป แต่ไม่มีใครดูแลวัด ท่านก็เห็นนี่ว่าที่นี่เป็นวัดเล็กๆมีเราเป็นพระสงฆ์เพียงรูปเดียว พระภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะรีบกล่าวว่า จะเป็นไรไปท่าน กระผมจะปฏิบัติดูแลวัดนี้แทนท่านเอง ระหว่างที่ท่านไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเถระเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจ กล่าวตอบว่า ดีแล้วท่านผู้เจริญ จากนั้นวันรุ่งขึ้นเมื่อไปบิณฑบาตในหมู่บ้านพระเถระก็ได้บอกกับพวกชาวบ้านว่าตนจะไปเข้าเฝ้าและอุปถากพระพุทธเจ้าสักระยะหนึ่ง ทั้งยังฝากให้พวกชาวบ้านช่วยกันดูแลพระภิกษุอาคันตุกะด้วย เมื่อพระเถระเดินทางไปแล้ว พระภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะก็พูดจาใส่ร้ายว่าพระเถระเสียเสียหายหายทำให้พวกชาวบ้านหลงเชื่อและเกลียดชังพระเถระ เวลาผ่านไปเมื่อพระเถระกลับมาที่วัดที่ตัวเองได้ร่วมก่อสร้างไว้ก็ปรากฏว่าพระภิกษุที่เคยเป็นอาคันตุกะนั้นปิดประตูไม่ยอมให้เข้า มิหนำซ้ำยังไล่ให้ไปหาที่พักเอาเอง พระเถระจึงไปพักที่โคนต้นไม้ใหญ่ พอรุ่งเช้าก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านตามปกติ แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีชาวบ้านคนไหนใส่บาตรเลย ไม่แม้แต่จะทำความเคารพ ที่ร้ายไปกว่านั้น ชาวบ้านบางคนก็ด่าทอต่อว่าพระเถระด้วย เมื่อพระเถระเห็นความเปลี่ยนแปลงดังนั้น ก็เข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเดินทางกลับไปที่พระวิหารเชตวัน เมื่อไปถึงก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แก่สหายภิกษุด้วยกันฟัง ไม่ทันข้ามวันเรื่องของพระเถระก็ถูกนำไปเล่าต่อๆกันไปปากต่อปากจนรู้กันทั่ว เย็นวันนั้นในโรงธรรมสภาเมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับเรื่องราวของพระเถระรูปนั้น พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนภิกษุผู้เป็นอาคันตุกะนั้นก็ได้แย่งที่อยู่ของผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ที่ป่าอันอุดมสมบูรณ์นอกพระนคร มีสัตว์น้อยใหญ่หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันบ้าง ล่ากันบ้าง และตามต้นไม้ใหญ่ก็มีรุกขเทวดาจับจองสร้างวิมานอยู่แทบไม่มีที่ว่าง ปีหนึ่งในช่วงฤดูฝนเกิดฝนตกชุกหนาแน่นนานตลอดเจ็ดสัปดาห์ พวกลิงที่อาศัยเก็บกินผลไม้ก็เกิดอดอยากเพราะลำบากในการหาอยู่หากิน เพราะโดยสัญชาตญาณแล้วพวกลิงมักจะกลัวน้ำจึงพากันหาที่หลบฝนด้วยการไปอาศัยอยู่ตามซอกถ้ำซอกเขาหรือเงื้อมหิน ครั้งนั้นมีลิงตัวเล็กหน้าแดงตัวหนึ่งยึดเอาซอกหินที่ปลอดภัยแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัย เพราะที่นี่ปลอดภัยจากสัตว์นักล่าทั้งหลาย และยังใช้เป็นที่หลบฝนได้ดี ลิงน้อยนั่งจับเจ้าอยู่อย่างนั้น เมื่อหิวก็ออกไปหากิน แล้วก็รีบกลับมาที่อยู่ของตัวเอง เพราะกลัวลิงตัวโตๆจะมาแย่งเอาที่ที่ปลอดภัยของตัวเองไป วันหนึ่งมีลิงใหญ่หน้าดำตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นซอกหินในทำเลอันปลอดภัยนั้นเข้าพอดี มันจึงอยากจะแย่ง เมื่อเห็นว่ามีเจ้าลิงตัวเล็กหน้าแดงซุกตัวอยู่ไม่ยอมออกไปไหน มันจึงออกอุบาย แล้วเดินทำท่าอุ้ยอ้ายเข้าไปหาลิงตัวเล็กหน้าแดง พลางกล่าวว่า นี่แน่เจ้าลิงน้อย วันนี้ฝนตกหนักมาก ดูท่าเจ้าจะยังไม่ได้กินอะไร คงหิวมากสินะ เราจะบอกอะไรให้ ว่าแล้วก็ชี้มือไปไกลๆ แล้วก็พูดว่า ทางโน้นน่ะ ต้นมะเดื่อ ต้นไทร และต้นมะขวิด มีผลสุกแล้ว เราเพิ่งเก็บกินมา อิ่มพุงย้อยเลย เจ้าจะมามัวอดท้องกิ่วอยู่ทำไม รีบออกไปเก็บกินก่อนที่ฝูงลิงใหญ่จะมาถึงเถิดหนา เจ้าลิงน้อยหน้าแดงเมื่อได้ยินดังนั้น ก็รีบกระโดดแผลวออกจากซอกหิน ปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่หน้าซอกหิน โหนกระโดดไปอย่างคล่องแคล่ว ส่วนเจ้าลิงใหญ่หน้าดำก็รีบเข้าไปซุกหลบฝนในซอกหินแทนเจ้าลิงน้อยทันที เจ้าลิงน้อยเมื่อไปถึงเห็นต้นมะเดื่อ ต้นไทร และต้นมะขวิด มีแต่ใบเขียวชอุ่มหนาแน่น ก็รู้แล้วว่าตัวเองถูกหลอก จึงรีบกลับมายังที่อยู่ของตน เมื่อเห็นว่าเจ้าลิงใหญ่หน้าดำเข้าไปอยู่แทนแล้ว มันก็เดินเข้าไปยืนมองอยู่ด้วยความขัดเคือง และกล่าวประชดออกมาว่า ผู้ใดเชื่อฟังอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้อิ่มแล้ว เหมือนข้าพเจ้าที่เชื่อฟังท่านก็ถือว่าอิ่มแล้ว ไม่ต่างจากได้เคี้ยวกินผลไม้สุก ลิงใหญ่หน้าดำเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ยิ้มอย่างผู้มีชัย แล้วก็กล่าวตอบว่า ลิงเกิดในป่าก็ยอมหลอกลิงที่เกิดในป่าเหมือนกัน เราผู้เป็นลิงแก่ไม่มีทางที่จะเชื่ออะไรง่ายๆหรอก ต่อให้ใครมาพูดอะไรก็ตาม และต่อให้พูดซ้ำๆถึงเจ็ดครั้ง เราก็ไม่เชื่อ ลิงน้อยเอ้ย ฝนตกหนักหน่วงอย่างนี้ ในป่านี้ไม่มีหรอกผลไม้ที่จะให้เจ้ากิน จงไปหาเก็บกินผลไม้ร่วงหล่นที่ป่าหิมพานต์โน่นไป เจ้าลิงน้อยหน้าแดงได้เรียนรู้เรื่องการเอาตัวรอด และมายาแห่งลิง มันไม่ดื้อ ไม่พยายามต่อสู้ แย่งเอาที่อยู่คืน มันออกไปจากที่นั่นแต่โดยดี พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ลิงน้อยหน้าแดงในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระภิกษุเจ้าถิ่นที่โดนเขาขับไล่มาในบัดนี้ ลิงใหญ่หน้าดำได้มาเป็นพระภิกษุอาคันตุกะ ส่วนรุกขเทวดาที่เห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้น คือเราตถาคต